ต้องอยากจะชิม
ค่ะ
เป็นขนมเข่งฮ่องเต้ที่ไม่อยากจะบอกว่าชิมมาแล้ว
คำเดียวหมดไหมพี่ปอ
อร่อยมากมันยิ่งกว่าคำเดียวมัน
ทั้งถาด คำเดียวทั้งถาด
ขอบใจทั้งถาดนะคะ ไปกับแจ๋วพากินค่ะ ขนมเข่งฮ่องเต้ค่ะ
ค่ะ
ไปกันที่ริมซอยเทศบาล 6 ทางเข้าโรงพยาบาลบางบัวทองค่ะ เราไปตามคำแนะนำของแฟนรายการ แฟนรายการของเราบอกว่าที่ร้านเจริญพรเนี่ยมีขนมเข่งฮ่องเต้ หลากสีสันที่อัดแน่นด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อน
โอ้
แบบเขาบอกว่าโอ้โหรับออเดอร์กันไม่ทันเลยนะไม่ได้วางขายหน้าร้านสั่งซื้ออย่างเดียว ที่เห็นสองท่านก็คือคุณเงินยวงและเฮียนรินทร์ค่ะรัตนรงคาพรนะคะสองสามีภรรยาเขาบอกว่าโอ้โหไปถึงนี่ช่วยกันคนละไม้คนละมือทำขนมเข่งที่ลูกค้าสั่งเข้ามานี่ไม่ขาดสาย หน้าที่หลักๆของคุณเงินยวงก็คือนวดแป้งนะคะ ส่วนเฮียนรินทร์เนี่ยจะรับหน้าที่ทาน้ำมันลงบนกระทงอะเวลาใส่แป้งมันจะได้ไม่ติด
มันจะได้ไม่ติด
นะคะ
หน้าที่สำคัญนะเนี่ยของเฮีย
ใช
หน้าที่สำคัญมาก
่
และหน้าที่หลักๆอีกอย่างคือขูดมะพร้าว ที่นี่เขาใช้มะพร้าวน้ำหอมจากอัมพวานะจ๊ะ
นี่
เลือดเนื้อกำลังดีและทุกลูกในขูดด้วยมือทำให้ได้เนื้อมะพร้าวเนี่ย
โหดูสิ กว่าจะได้นะ
ไม่เป็นฝอยๆไง
น่าทาน
อ๋อ
คือเนื้อมันจะสวยแล้วก็ไม่หนามากตั้งใจมากนะคะ
ตั้งใจมากเลยเนาะ
ขั้นตอนเลยเริ่มจากนำแป้งข้าวเหนียวมานวดผสมกับสีที่ล้วนแล้วแต่ได้มาจากธรรมชาติทั้งสิ้นนะคะ ทั้งสีเขียวใบเตย สีม่วงอัญชัน
อ๋อใช้พวกทัพพีหรืออะไร
สีดำจากแป้งข้าวเหนียวดำสีขาวจากแป้งข้าวเหนียว
ก็ชิ้นมี12บ้างมีหัวมะพร้าวไม่มี
แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวทำจากมะพร้าวน้ำหอมนะคะ นวดจนเนื้อเนียน แล้วก็นำเนื้อมะพร้าวเนี่ยมาใส่เขาบอกว่าใส่ลงไปแบบไม่ยั้งมือ <laughs> ไม่ต้องมาตวงมาชั่งกันละใส่เข้าไปเลยนะคะไม่ยั้งมือกันนำใส่เข้าไปเลยนะคะ
โอ้โห กระหน่ำใส่
แล้วก็นำมาตักใส่กระทงนะคะนอกจากสีสีแล้วนี่นะคะเขาบอกว่า เป็นสีสันสีสีที่เห็นแล้วเนี่ยนะคะยังมีเม็ดแปะก๊วยเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของขนมเข่งที่นี่ด้วยนะคะ
โอ้ฮ่องเต้มาก
พอตักใส่กระทงเนี่ยเต็มแล้วเนี่ยนะคะไปวางในซึ้งเนี่ยลังถึงเนี่ยนะเต็มแล้วเนี่ยก็นำไปนึ่ง
เห็นแต่เนื้อนะ ค่ะ
40 นาที ก็จะได้เป็นขนมเข่งสีนี่ใช้แปะก๊วยเห็นไหม
แต่กลวย
นี่พี่ปอควรจะกินอันเนี้ย
โอ้โหเพื่อ ใช่กินแปะก๊วยแก้แปะยิง มันช่วยได้
เสริมความจ
เอาเสริมความจำนะคะทำพอวางเสร็จนี่เต็มซึ้งแล้วเขาก็จะนำไปนึ่งสัก 40 นา
ค่ะ
ำกินได้เลย
ที เสร็จสับออกมาเป็นขนมเข่งที่สีสันสวยงามเดี๋ยวดูนะพอเสร็จออกมาแล้วเนี่ยส่วนชื่อขนมเข่งฮ่องเต้เนี่ยลูกชายของเฮียนรินทร์และคุณเงินยวงเนี่ยเป็นคนคิดชื่อนี้ขึ้นมาค่ะเลียนแบบขนมไทยที่มีหลายๆคนตั้งว่าแหมเวลาเราไปเจอขนมไทยชาววังถ้าขนมแบบจีนฉันจะตั้งขนม
ฮ่องเต
ฮ่องเต้บ้างไม่ได้เหรอขนมเข่งฮ่องเต้นี่นะคะก็เห็นไหมเสร็จออกมาแล้วสีสันสวยงามแล้วก็น่าทานมากนะคะ
้
ราคาขายเขาบอกสีดำสีขาวสีม่วงขายชิ้นละ 12 บาทนะคะ ส่วนสีเขียวใบเตยชิ้นละ 14 บาท ถ้ามีแปะก๊วยเข้าไปหน่อยชิ้นละ 17 บาทนะคะก็
เยอะนะเนี่ยหลายเม็ด
สามารถถ้ายังกินไม่หมดเก็บช่องแช่แข็งได้นานเป็นเดือน แล้วก็เอาออกมาเวฟหรือออกมานึ่งใหม่ก็อร่อยเหมือนเดิมรสชาติเหมือนเดิมเลยนะคะ ใครสนใจสั่งซื้อขนมเข่งฮ่องเต้นะคะ โทรไปเลยเฮียนรินทร์แกก็จะรับสายเองเลยนะคะ
ในขณะที่แกขูดมะพร้าวอยู่นั้น
แกก็จะวางมะพร้าวแล้วก็ไปรับสายคุณผู้ชมนะคะ
แกก็จะรับ
084 008 9229 ค่ะ หรือ 0858026610 ค่ะ รับออเดอร์กันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ ไม่มีขายหน้าร้านรับออเดอร์อย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
วันละไม่เกิน 500 เข่ง เพราะว่ามีแรงงานกันแค่ 2 คน พี่เงินยวงกับเฮียนรินทร์ทำกัน 2 คนได้ขนาด 500 เข่งดิฉันก็นับถือแล้วนะ
แต่ว่าใครจะนับเงินล่ะทีเนี้ย
เหรอ
รวยไงรวยมาก
ลูกชายอาจจะนับ
ลูกชายนับเงิน
ใช่ใช่นะคะนี่น่าทานมาก
แต่ว่าตอนนี้ทั้งสองคนอยู่ในห้องส่งนะคะอาจจะรับโทรศัพท์ลำบากอาจจะรับโทรศัพท์ลำบาก
ใช่
นินทากันซะเต็มที่เลยพี่เขาอยู่ตรงนู้น
ไม่เร็วแล้วท่านก็บอกว่าเนี่ยไม่เอากลับ
โอ้
ให้เรา
เพราะว่าตั้งแต่ตรุษจีน
บอกตอนไหน
ฮะ
ปีที่แล้วเนี่ยเขายกให้
เขาบอกตอนไหนเนี่ย
ไม่ใช่เพิ่งทำมาให้รายการเรา
ใช
ใช่
แต่
่
แล้ว
น่าทาน
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆอ่ะคุณผู้ชม
อร่อยพวกเราเคยชิมแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
รสมาก
อยากทานก็ต้องโทรไปสั่งโทรไปซื้อกันนะคะอันนี้คือการปั้นแป้งให้เป็นขนม
อ่า
ช่วงหน้าปั้นดินนะคะให้เป็นงานและเป็นงานที่มีไอเดียแบบไร้ขอบเขตจำกัดด้วยเดี๋ยวกลับมาติดตามกันนะคะในช่วงของแจ๋วพารวยค่ะ
สวัสดีครับ ผมเฟิร์สเอกพงศ์จากละครเรื่องรักข้ามเส้นนะครับ วันนี้ก็อยากจะเชิญชวนแฟนๆละครมาร่วมอิ่มอร่อยกับสุดยอดร้านอาหารที่